จากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนเราสองคนตายายกำลังจะกลับบ้านใช่ไหม เพราะว่าเก็บน้องหมาการุณาเนี่ยไม่ จับน้องหมาการุณาเนี่ยไม่สำเร็จ
มันกันแล้ว
อืม ก็เลยจะให้
แล้ว
น้องเซนมาเก็บมะละกอเดี๋ยวจะให้น้องเซนช่วยจับน้องกรุณาค่ะ
ขับรถดีๆมันกันแล้ว ฮะ
อืมช่วยจับหมาให้พ่อหน่อยได้ไหม
เอาเก็บไปไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
เก็บมะละกอเนี่ย
ไม่รู้แล้วแต่ว่าตัวเนี้ยมันจับไม่ได้มันจับไปแล้วตัวหนึ่ง
ต้องขายอีกสี่วันอยู่นะมันเก็บมะละกอ อะไร
เนี่ยช่วยช่วยช่วยจับให้หน่อย
ขับรถให้มันดีๆหน่อยกะครับถึงพอลมเพิ่งมันพัง
เนี่ย ไม่ใช่ โชคมันแบบดีอยู่แล้วพ่อ
สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
เชื่อมดีๆพ่อต้องเอาเหล็กกรอบแล้วก็เอาเหล็กจากเนี่ย
อันนั้นนั่นนั่น
เซนสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
อะไรอย่าง
สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับ เอฟซี
ช่วย
ของคุณ
ช่วยจับช่วยจับน้องหมาให้หน่อย
เขามาทำอะไรเนี่ย
เขามาตัดแต่งกิ่งลำไย
เหรอมันยังมีลูกอยู่เหรอ
เซนช่วยจับให้หน่อยนั่นน่ะ
มันจะหน้าอย่างเงี้ยมันจะจับยังไงอ่ะหน้าอย่างเงี้ย
เร็วๆลองลองลองสัมผัสดูเผื่อเผื่อลูกจับได้เร็วๆ
ไม่
อ๋ออยู่คนเดียวเวทนา
อ่ะ อ่ะลงมา
มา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 
พ่อพ่อเข้าไปใกล้มาเลย
คอปเตอร์มานี่คอปเตอร์
คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์มาหาพ่อ
มันชื่อคอปเตอร์แม่มันชื่อคอปเตอร์
ไม่มันชื่อกรุณา
กรุณามันไม่รู้เรื่องหรอก
มาเร็ว มา
น่ะไปแล้วพ่อ
ตาหวานตาหวานกับพ่อ
พ่อเป่าเป่ายาสลบบอก พ่องั้นเซนจะอ้อมหลังแล้วพ่อจะรอดมาเดินแล้วพ่อก็จับมัน
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเห็นมันจะกลัวไปเลยเซนอย่าอย่าใช้ อย่าใช้แบบ
มานี่มานี่มา
แบบนั้นอย่าใช้วิธีแบบนั้น
มันก็จับได้นะบางครั้งอ่ะ
ใช่
บางอารมณ์มันอ่ะ
เออเมื่อวานพ่อจับได้ก่อนล่ะ
วันก่อนพ่อก็ยังอุ้มเขาอยู่นะ
เหรอตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย มันเป็นบางอารมณ์มันอ่ะ
เอออ่าโอเคเซนไม่เป็นไรเซนไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้วันอื่นก็ได้ สรุปจับไม่ได้อีกแล้วนะคะทุกคน
มาเร็ว
ไปเลยเก็บมะละกอกัน
อีสิบาทมันเป็นเด็กน่ารักจะตาย แต่เพียงมันเล่นแรงแค่นั้นเอง
ตอนนี้ก่อน ตอนนี้ก็มีมันนั่งเก็บโตขนเฉย แม่วันนี้แม่แปลกแม่ตื่นเช้าโคตรแปลกเลย
ก็มารีวิวให้ เอฟ ซี ดูไง
ตื่นเช้าเอ๊ะ พ่อล็อกจากข้างนอก เอ๊ะว่า
พาพา เอฟ ซี ไปดูน้องหมา
พระก็ไม่ได้ไปขาย
สองตัวสามตัวนั่นน่ะ
พอมาแล้วพอมาแล้วพอมาแล้ว
นี่คุณพ่อมาตัดหญ้าทุกคนเรียบเลย เนี่ยดูร่องรอยวัวขี้วัว ที่เข้ามาเมื่อวาน นี่เต็มเลยเนี่ยมะละกอตกเบอะตกเบอ เยอะแยะ เนี่ยขี้วัวทั้งนั้นเข้ามาทางไหนน่าจะเข้ามาทางนี้แน่นอนทุกคนเนี่ย วัวเขาฉลาดนะคะ
ไม่ต้องมาให้อาหารมันแล้ว
อืม
ให้มันหิวเดี๋ยวค่อยเอาอะไรล่อ
เดี๋ยวต้องเอาอะไรมาปิดตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นคลองไงทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นแบบ ขี้ดินอะที่วัวมันสามารถเดินเดินข้ามมาได้อะเนี่ย วันนี้มันมันมีไม่เยอะทุกคนน้องเซนบอกว่ามาเก็บตกเอามาเก็บที่แบบเหลือ นี่หน่อยหน่อยเนี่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 ย เนี่ยสุกแล้ว มะละกอของเรานะคะ แก่นะคะคาต้นนะทุกคนโอ้ อันนี้น่าจะเป็นฝีมือวัวทุกคน เนี่ย เต็มเลย เนี่ยเสียหายเยอะเลยทุกคนวัวมาทำอ่ะ แต่คุณแม่ก็บอกคุณพ่อนะว่าเออไม่เป็นไร ไปบอกชาวสวนว่าเออให้ผูกวัวให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยแล้วก็เออเมตตาเข้าไป ไม่ต้องไปว่าอะไรเขาหรอก นี่เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวต้องเซ็นกับคุณพ่อจะมาเก็บ ให้ทุกคนเดินดูนี่เห็นไหม แล้วก็ ตก ที่วัวทำ อิทิบาซี อิทิบา อิทิบาซี โอ้โห กินหญ้าไม่สนใจอะไรสักอย่าง มีความสุขมากๆนะ เข้าใจไหม ใช้บนชีวิตบนโลกใบนี้อย่างมีความสุข เออตามเหตุตามปัจจัยเด้อ สุขบ้างทุกข์บ้างก็ต้องเจริญความเพียรนะนะ เจริญความเพียร ให้เกิดปัญญาตื่นรู้เอาเด้อ ไม่ใช่จะเอาแต่สุขอย่างเดียวนะทุกข์ไม่เอาไม่ได้นะ สุขทุกข์เป็นสภาวะนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนะ นะคุณพ่ออยู่ฝั่งนู้นทุกคน พ่อจะทำอะไร
เอาออกบ้างเพราะว่าใบใบมันยังคุม คุมอยู่ ไอ้ต้นที่มันไม่มีใบเลยถึงจะที่ เพราะเวลา ดูแลยากหน่อย
แล้วทำไมใบมันเหี้ยนขนาดนี้พ่อไปดึงมันออกเหรอ
ใช่ เขาโดนเชื้อราไง แต่ตอนนี้เขาฟื้นแล้วใบยอดอ่อนมาใหม่ไม่มีแล้วเนี่ยกว่าจะทำใบใหม่ได้ก็
ไม่ต้องเอาออกหรอกพ่อคุมไว้อย่างนี้ก่อนแหละ ใบเขายังน้อยอยู่เลยเนี่ย โอ้เดินเข้าไปไม่ได้นะทุกคนหมอกนะคะแบบเต็มเลยเนี่ยหมอก มันเปียกนะคะคุณแม่ถ่ายให้ทุกคนดูแค่นี้แหละเด้อ เออวันนี้มาเช้านะ ทุกคนเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะคะคือจะบอกว่าน้องอานาปานสติอะทุกคน ที่เป็นแมวที่คุณแม่เอ้ยคุณพ่อไปเก็บมาพ่อเปิดให้หน่อย พ่อ คุณพ่อเขากำลังเสียใจอยู่นะคะทุกคน เออ น้องน้องอานาปานสติที่เป็นแมวตัวเล็กที่คุณพ่อไปช่วยมาจากกลางถนนนะทุกคนที่ตาไม่แตกอ่ะ แล้วมาป้อนนมป้อนอะไรจนเขาโตขึ้นอ่ะ เออ อันนี้เขาไปทำไอ้ท่าไหนไม่รู้ทุกคน วิ่งไปกลางถนนหรือว่ายังไงไม่รู้เราก็ไม่เห็นเนาะ อันนี้รถก็เหยียบเขาเสียชีวิตแล้วค่ะ นี่พ่อกำลังเสียใจอยู่ เนี่ยทุกคน คุณพ่อเสียใจนะคะกำลังขุดหลุมฝังเขา
วันหลังอ่ะ แม่ดูเขาหน่อยก้าแมวอ่ะ
พ่อบางทีคนก็มาเนาะบางทีลูกค้าเขาก็มาแล้วหนูจะทำยังไงล่ะมันหลายตัวหนูเคยบอกแล้วว่าให้เก็บใส่กรง เออ ไม่เป็นไรหรอกเขาถึงคนเรามันมีเหตุปัจจัยเนาะ เนี่ยอุตส่าห์ไปช่วยมาจากกลางถนนมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆอ่ะทุกคน ตั้งแต่ตาเขายังไม่แตกอ่ะแล้วทีนี้เลี้ยงมาจนโตอ่ะนอนด้วยกันทุกคืน ไม่เป็นไรนะลูกเด้อสาธุ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิ
พ่อเสียใจนะเนี่ย
ขอให้บุญบารมีของ
เขานอนกับพ่อทุกคืนอ่ะ
ขอให้บุญบารมีของพระตถาคต จงช่วยส่งดวงวิญญาณของลูกให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อลูกเด้อบุญใดที่แม่ได้กระทำพ่อได้กระทำน้องพี่เซนได้ทำพี่ซินได้ทำเนี่ยก็ส่งให้เจ้าเด้อได้รับบุญได้รับกุศลเด้อ ไปเกิดเป็นคนเด้อชาติหน้าเด้อลูกเด้อ ได้พบคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติตนเพื่อถึงนิพพานเด้อลูกเด้อ
ประตูเหรอ
ทุกคน
สี่เมตร
ตาเขาถลนเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ย หัวยุบหมดเลยทุกคน ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อลูกเด้อ ขอให้โชคดีขอให้โชคดีขอให้โชคดีเด้อลูกเด้อ อืม ตัวนี้น้องตัวนี้ชื่อนิพพานนะทุกคน คือจะบอกว่าร้านของเรานี่นะคะมันอยู่ใกล้ถนนไงทุกคนเนี่ย แล้วน้องแมวอ่ะเขาชอบวิ่งนะคะเข้าออกเข้าออกเนี่ยแต่ปกติตัวนี้นะคะเขาจะไม่ออกถนนนะทุกคนแต่คุณแม่ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้เขาถึงไปอยู่กลางถนนได้คือมันเลยตรงเลยร้านกาแฟไปนะคะไม่ใช่หน้าร้านนะทุกคนเลยร้านกาแฟไปใช่ไหมพ่อ
ร้านกาแฟไป ปกติเขาไม่เคยไปที่นั่นเลย
ใช่แล้วเขาไปยังไงอยู่ยังไงตรงไงหนูก็งงอ่ะ
กลัวเขาลูกค้ามาจอดแล้วเขาขึ้นรถเขาแล้วเขาไปกระโดดลงกลางทางเนี่ย
อ๋อเออน่าจะใช่แหละ
เราต้องดูด้วยนะต่อไปอย่าให้
เพราะตอนนั้นหนูไม่เห็นไง
เอาเสื้อพ่อห่อลูก
ต่อไปนี่คือขังพ่อขัง
อืม
พ่อคนเรามันมีเกิดแก่เจ็บตายพ่อ
ลูกเอ้ย
มันถูกลิขิตเอาไว้แล้ว
ไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะลูก ไปเกิดเป็นคนเนอะปฏิบัติธรรมให้ได้โสดาบันลูก
เอฟซีทุกคน เอฟ ซี ทุกคนแผ่เมตตาให้น้องอานาปานสติด้วยนะคะสมบูรณ์ให้น้องอานาปานสติด้วยเด้อทุกคน
คุณพ่อ จริงคุณพ่อเสียใจนะเนี่ยเพราะว่าเขานอนกับพ่อทุกคืนน่ะ
อืมอืม
ลูกจ๋าลูกนอนตรงนี้เนอะนอนให้สงบเนอะ
อืม
เอาเสื้อพ่อห่อไปเลยไว้เลย
อืม
อืม ฝังร่างไว้อยู่กับพ่อนี่
มีมีใครมากระโดดกัดเราแล้วนะ คือเขาจะไปหลายรอบแล้วพ่อเห็นไหมเขาป่วยอ่ะ แล้วเราดูแลเขาเพิ่งหายไข้นะ
เขาเพิ่งหายไง
อืม
เขากำลังดีขึ้นน่ะ
กำลังร่าเริงใช่ไหมแต่เมื่อคืนเขารู้สึกว่าเขานอนนอกนะพ่อเนาะ
ดวงเขาจะตายหรือเปล่า เขาหนีมาเที่ยวกับขันห้าไงขันห้าสอนเขาหนีเที่ยวอ่ะ
เออ เฮ้ย หรือว่าเมื่อคืนเขาพ่อ หรือว่าเมื่อคืนเขาเดินมาที่ถนนตอนคืนฮะ ครับพ่อ แล้วเขาย่ามอ่ะฮะ
เขาไม่เขาไม่ได้เดินไปหรอกเขาไม่เคยเดินไปแม่เขาน่าจะขึ้นท้องรถไป
อ๋อ ทุกคนเนี่ยมาฝังตรงร้านขายของน้องเซนนะ
อยู่นี่ลูก อยู่จนหมดอายุไขแล้วลูกก็ไปเกิดนะ
ก็เป็นคนเด้อ
ถ้ายังไม่หมดอายุไขก็อยู่กับพ่อนี่
ขอให้พบแต่ความสุข
เดี๋ยวพ่อไปทำบุญให้เดี๋ยวพ่อไปใส่บาตรให้ลูก เขาเป็นตัว
แล้วใครเป็นคนเห็นนะพ่อ
เฟิร์น
เฟิร์นเห็นนะ เฟิร์นเห็นแล้วเฟิร์นพูดว่าไงนะ
ให้แตก
น้องเฟิร์นเห็นคนแรกทุกคน น้องเฟิร์นร้องไห้เลยอ่ะ เออ นั่นแหละทุกคน โชคดีเด้อ อานาปานสติ โชคดี โชคดี ขอไปสู่ภพภูมิดีๆได้เกิดเป็นคน ชาติหน้าก็ปฏิบัติธรรม ให้เจอคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิบัติธรรมจนพ้นจากวัฏสงสาร เรียบร้อยแล้วทุกคน ฝังร่างเขาแล้ว อืม เนี่ย ถนน รถมันขับเร็วทุกคน อืม ไป กลับรถ กลับรถก่อนพ่อเร็วๆกลับ ทุกคน คุณแม่นะคะ กับคุณพ่อนะคะ ไปธุระมาใช่ไหมคะ แล้วเสร็จเพื่อผ่านที่ตรงนี้ เขาติดป้ายว่าขายนะคะ เดี๋ยวจะไปดูก่อน ไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าดูแล้วมัน มัน
หนึ่งไร่สองงานห้าสิบเจ็ดตารางวา
เออ เนี่ยหนึ่งไร่สองงาน ห้าสิบเจ็ดตารางวา มันเป็นป่าทุกคน อ่ะ ลงก่อนพ่อลงก่อน
ป่าสวนลำไย
เออ ลง ดับเครื่อง เออ ไป ลงมาสิ ลงมา อืม ทุกคนดูป้ายเขา ป้ายเขาอยู่ตรงนี้ นี่เขาขายหรือยังบอกว่ะ
ยังไม่ขายหรอก
เอออันนี้ป้ายเขาน่าจะล้มใช่ไหม
ล้ม
อ๋อเนี่ยเหมาะอันนี้เหมาะกว่าที่เราดูเมื่อวานนะ
เหมาะกะ
เออ
มันถึงเหมาะ แต่ถ้าไอ้ถูกรางวัลวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งเนี่ยไอ้ก็จะมาซื้อ
อันนี้เราเข้าไปดูได้ไหมคะ
ไม่เข้าไปครับ
ฮะ
เราไม่รู้ว่า
พ่อพ่อมาถ่ายตรงนี้มุมนี้หน่อย
ส่วนใครเป็นส่วนใคร
ทุกคนดูที่มันสวยอยู่นะ
แต่ต้องถมอยู่แล้วแม่มันต่ำ
เออบัดเออบัดต้องถมนะมันบัดท่วม อุ้ยเหมาะกับการทำปีกวิเวกมากเลยและร่มรื่นพ่อ
อืม อืม
เนี่ยคือต้องดูไว้ค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ใช่เดี๋ยวขอไปดูนิดนึงนะ
ดูไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อมีคนอยู่มีหมาก่อนเนี่ย เออ ไร่กี่ไร่นะ
หนึ่งไร่สองงาน
เออก็พอดีอยู่ไร่กว่านี่ก็พอดีอยู่ เนี่ย ไม่ต้องถมหรอกดินน่ะ แล้วเราก็มาทำภูทุกคนดูจินตนาการนะคะเอาดินมาถมหรือว่า เอ่อเอานั่นแหละหา นั่นแหละเดี๋ยวอยู่ที่ไอเดียทุกคนนะคะแต่ว่าต้องทำให้มันเป็นภูขึ้นมานะคะแล้วก็เนินอย่างเงี้ยแล้วก็เต็นท์กับซินก็อยู่คนละหลังนะคะเอออะไรเงี้ยบริเวณเดียวกัน อันนี้เป็นเป็นเป็นความคิดที่คิดเอาไว้นะคะทุกคน เนาะแล้วก็ทำสถานที่แบบเดินจงกรมแต่คุณแม่จะเดินจงกรมข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็เป็นหมาแมวอยู่เนี่ยให้เขาวิ่งตามต้นไม้เนี่ยต้นไม้พวกนี้ก็ไม่ต้องตัดแต่เราก็ปลูกเสริมพวกสมุนไพรพวกผักที่กินได้โอเคเดี๋ยวจะถ่าย เบอร์โทรเข้าไปเดี๋ยวก็โทรถามว่าเท่าไหร่ยังไงนะคะหาข้อมูลไว้โอเคทุกคนไปกลับบ้าน หลังจาก กลับมาจากธุระนะคะ คุณแม่ก็ เดินข้ามสะพานตรงนี้นะคะทุกคน เพื่อที่จะไปปล่อยน้องเมตตากับน้องมุทิตาออกมาวิ่งเล่นนะคะ เมื่อกี้นะคะคุณแม่กำลังจะไปหาน้องหมาเปิดประตูทุกคนให้น้องหมาคุณพ่อก็เรียกนะคะว่ามีคนมามีคนมาคุณแม่ก็ต้องข้ามสะพานนะคะไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เออไปคุย อ่าธุระนะคะทุกคนเสร็จแล้วก็ข้ามมาเนี่ยเดินมาทุกคน อืม บรรยากาศหน้าหนาวนะคะอู้ดีมากเลย โอ้ชอบ อากาศเย็นสบาย น้ำในคงในคลองนะคะ อืม เนี่ยอีกหน่อยเนี่ยทุกคนตรงนี้นะคะสรุปแล้ว น้องเซนนะคะกับ น้องเฟิร์นนะคะเขาจะทำร้านกาแฟทุกคน นี่ตรงนี้นะ เออ มามาแล้วจ้าลูก อืมอืมอืม ดีใจไหม ดีใจไหมลูก ได้ยินเสียงรถพ่วงพ่อกับแม่ จำได้เหรอลูกจำได้แล้วก็เรียกเลยเหรอฮะ อืม โอ้ประตูก็แน่นๆ เดี๋ยวรอแป๊บนึงกัน เออ ทุกคน ประตูโคตรแน่นเลยโอ้โหเดี๋ยวก็แป๊บนึงนะ ไปเลยไปวิ่งเล่นเลย เนี่ยแค่นี้แหละทุกคนไปละ เราไม่อยากกักขังหน่วงเหนี่ยวเขาไงทุกคนเพราะว่ากลัวมันเป็นกรรมไง ถ้าเราขังเขาไว้แบบ ในบริเวณแล้วไม่ปล่อยเขาออกมาเนี่ยโอ้โหวิ่งทุกคนดู โอ้โหดีใจดีใจ ดีใจวิ่งเร็วมากเลย โอ้โอ้ดีใจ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 ไปเลยลูกไปเลยไปเลย อืม โอ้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 ดีใจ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  ดีใจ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  สวัสดีค่ะลุง อาจารย์ไปไหนมา ไปเลยไปเลยอืมเขาดีใจทุกคน เนี่ยเมื่อกี้คุณแม่พูดถึงตรงนี้นะว่าถ้าสมมติคุณแม่ไม่ปล่อยเขาออกมา มีชีวิตที่อิสระบ้างอะไรเงี้ยนะคะอยู่แต่ในข้างในเนี้ยทุกคนลองคิดดูมันมันเป็นวิบากนะทุกคน เออแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เขาได้รับอิสระด้วยอย่างเงี้ย ใช่ไหมลูก เราไม่อยากเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันโอ้โหวิ่งชนเลย ดีใจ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  เมตตาวิ่งเร็วมากเลยทุกคนเป็นขนาดเขาพิการนะไม่สมประกอบนะ แต่เวลาเขาวิ่งนี่คือเขาวิ่งแบบโอ้โหเหมือนแบบ ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เหมือนจิงโจ้ก็ว่าแบบ จะว่าเหมือนจิงโจ้ก็ไม่ใช่นะ เหมือนเหมือนอะไรสักอย่างอะทุกคนเออเหมือนเสือดาวเออใช่เหมือนเสือดาว อืม ไปเลยไปเลยไปวิ่งเล่นเลย เออ เดี๋ยวสักพักก็ต้องเข้าไปอยู่ข้างในโกดังละ อืม ไม่ต้องมาหอมแม่หรอกดีใจใช่ไหมไปเลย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  ขอบคุณแม่เหรอเออ <laughs> คือจะคือจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าน้องหมานะคะอีกตัวหนึ่งอ่ะที่คุณแม่นะคะจับมาไอ้คุณพ่อจับมาไว้ในเนี่ยที่สวนเจอ่ะ เขารอดไปนะคะเขาหนีไปจากตรงไหนไม่รู้ทุกคนแล้วก็วิ่งไปที่สวนนะคะเออไปอยู่กับพี่น้องของเขาอ่ะ ตอนนี้ก็ยังจับตัวไม่ได้นะคะ ต้องรอก่อน ต้องรอให้แบบ หาวิธีจับมาก่อนทุกคนต้องจับมาก็ต้องจับมาพร้อมกันเลยอะไรเงี้ย นี่ อ่ะเดาขาอ่ะอ่ะ รถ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 มา ระวัง อืม อย่าซื่อบื้อ เออ เอาเอา เอาเอา ทำหมันแล้วก็ยังคึกคักอีกอ่ะ ทุกคนเอ้ย เนี่ยเชื้อฝรั่งแน่นอนทุกคนเนี่ยเนี่ยเชื้อเนี่ยเนี่ยพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาต้องมีเป็นมีเชื้อฝรั่งแน่อันนี้ไทยแท้เนี่ยเนี่ยไทยแท้ อืม ไปลูกพอไหมไปเข้าไปอยู่ข้างดูข้างในสิ โหดูสภาพ ดูสภาพที่อยู่ ไม่ได้มาเก็บเลยทุกคนอืม ที่นอนของเขานะคะ ยังไม่ได้เอาเตียงมาเลยทุกคน มีน้ำมีอาหารพอแล้วจะต้องอะไรนักหนานี้นี่นี่นี่ก่อนหนีแม่เจ็บ เมตตาไม่ไหวแล้วแม่เจ็บขา อืม อาหารของเขานะคะทุกคน พอ เดี๋ยวพาไปดูดอกไม้ตรงนี้หน่อย ทุกคนดอกไม้สวยมากเลย ดอกไม้ธรรมชาติ อืม ดูสิ สวยงามนะคะ เนี่ยผักบุ้งเนี่ยสามารถเก็บไปทำอาหารได้นะเนี่ย เนี่ยทุกคนดูดิ อืม เนี่ยมีบ่อน้ำนะคะตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถเอาไว้รดพงรดผักก็ได้นะ อืม เดี๋ยวถ้าทำตรงนู้นอะไรเสร็จนะคะทุกคนก็จะต้องมา พื้นที่ตรงนี้ปลูกพงปลูกผักนะคะ โอ้โหวิ่งโอ้โหฉลับ เมตตา เกินไปแล้วนะ ไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ สะดุดเมื่อกี้สะดุดก้อนหินมั้งเนี่ยเมื่อกี้ฉลับเลย ไปเลยลูกไปไปไหนก็ไปเร็วให้เวลาอีกห้านาทีนะ อืม มุนิตาไม่ให้เวลาอีกห้านาที คือจะบอกว่าบริเวณโกดังตรงนี้ทุกคนมันเนื้อที่มันเกือบสามไร่ไง ถึงเขาจะอยู่ข้างในตรงนี้นะคะเขาก็มีที่วิ่งเล่นค่ะ แต่นี่ที่คุณแม่มาเปิดประตูให้เขาเพราะว่าคุณแม่ไม่อยากมีกรรมผูกพันไงทุกคนไม่อยากมีกรรมติดพันเนาะ เออก็ต้องเปิดประตูให้เขาออกมาได้รับอิสรภาพด้วยอะไรเงี้ย โอเคทุกคนนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเก็บเขาแล้วค่ะ รอให้ถึงครบห้านาทีก่อน บ๊ายบาย แม่ปิดประตูแล้ว อ่าโชคดีมีความสุขลูก บ๊ายบาย อย่าร้องเสียงดังนะมุทิตานะ ชาวบ้านเขาจะรำคาญเข้าใจไหม รู้จักเกรงใจเขาด้วย เออ บ๊ายบาย เขาเห็นไหมทุกคนเขารู้เห็นไหม แค่นี้แหละ อืม บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ อืม <laughs> ทุกคนด้วย บ๊ายบาย โอเค ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็มีอะไรเดี๋ยวก็จะอัปเดตอีกนะคะ ขอให้ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังใจหมาย ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมเด้อทุกคนเด้อ โชคดี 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 ทุกคน โชคดี เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องข้ามนะคะสะพานเข้าไปตรงนี้